ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพี่น้อง พี่น้องคะสำหรับผู้ใดที่ติดตามตัวเลขแนวทางของพ่ออุดมนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปติดตามตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมานะคะหกสี่หนึ่งพี่น้องนะคะสามตัวถ้าจับหมุนเอาก็คือเขาเดี๋ยววันนี้เราจะไปตามพ่ออุดมนะคะ มาฝาก เอฟ ซี นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ มองนี่แหละ
ครับสวัสดีคุณพ่ออุดมสวัสดีครับพ่อ
มวน
นั่งนี่ก็ได้
ครับ เอาให้พ่อนั่งก็ได้
พอนั่งพี่ก็ได้พร้อมจังสูง
มื้อนี้คือได้มาบรรยากาศดีแท้
ครับ
ค่ะ
โอ้
เนาะ
นี่ต้นนี้มันให้สามตัวไปไกลนี่
ลูกทุ่งลูกทุ่ง โทษด้วยพอเด้อ
ว่าจะไหนก็พ่อบ่เสียให้แตกสามตัวเขาสองตัวพ่อ
โอ้ โอ้ยสี่มาสองตัว
ครับดีมาสองตัว
กับมันสี่มาสองตัวที่เข้าสามเลยเด้อน่ะ
ครับ อืม
จังว่าปัดจับไปหน่อยคู่พ้นบนก็ได้จับเป็นสี่หนึ่งตัวเดียวนึง
อ่ะมาตามแนวทางของพ่ออุดมต่อนะครับ
มันใจจะ
เพราะว่างวดที่แล้วให้ให้ยังก็พ่อ
ให้หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่งนะครับ
หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่งบน
ตัดเลนถูกสองตัวนะครับ
<laughs> ปัจจัยจะสี่หนึ่งสองตัวน่ะถ้าจับมัน หกสี่สี่หกน้ำไก่ถือเลยล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่บ่อยากให้เสียเงินหลายนะเพราะว่าเอาตรงๆมันได้หลายเลย <laughs> มันแบบ
อยากให้ เอฟ ซี ได้ไลค์วัติพ่อ
อยากให้ได้หลายนะ
ค่ะ
กะเอาแคนแคนนี่ก็พ่อ
ก้าวแขนแขนมานั่น
ก็เอาตรงๆเน้นๆ
ว่ากันซีบ่มาสองตัวมันก็ได้แล้ว
เนาะพ่อ
ได้พ่อยังจะได้หลาย เพราะว่าพ่อมั่นใจครับเพราะว่า สูตรนี่มันมันสิมาสองเทีย
สูตรนี้พ่อว่าว่าจังใดก็มันเดินดีแม่นบ่
ปีนึงมันมาสองเทีย มันบ่มีเด้มันสูตรนี่มัน
ค่ะ
เพราะว่ามันมันให้ตรงๆมันให้อันสี่เจ็ดแปด
ค่ะ
มันให้ตรงไปแล้ววันนี้พ่อว่าเอาตรงๆคือกันนะ
อืม
มันผัด มันเอาสี่มาเนาะ สี่มาสองตัวเนาะ
ถ้าแม่นว่า ท่านผู้ชมเนาะพี่น้องที่ได้เบิ่งในคลิปเก่าเนาะพ่อเนาะ
มัน
พ่อนั่นตัดให้แค่สองคู่แม่นบ่
ตัดให้สองคู่หนึ่ง
เจ๊ตังว่าเอ้าบุญธรรมเจ้าน่าจะเขียนลงไปอีกคู่หนึงว่า เอฟ ซี ตัวสิถูกหลายเนาะ
มันก็ หก
จักถูกบ่
หกสี่หนึ่งเนาะพ่อก็ตัดให้สี่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะกับ
บาดนี้คันตัดสองตัวก็สี่หกขึ้นมาสี่ไหม
ค่ะ แม่น
เลขมันจะมันจะตัดขึ้นมาสี่เด้
ค่ะ
ถ้าหกสี่หนึ่งนี่
ได้เว้าอยู่ได้สี่หกแต่ว่าหากบ่ได้เขียนเขียนแต่สี่หนึ่งกับหกหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
แมน มันอยากให้ ตัวเดียวโพดจะไปซื้อหลายตัวเดียว
อ๋อยานพี่น้องเสียเงินหลาย
งวดนี้ก็ ล่างเพราะว่าบุตรรูดเก่าเลยแล้ว
งวดนี้ว่าจังใดก่อนคะพ่อ
ให้รูดเก่าเลยหลักสิบ
งวดนี้
ล่าง ล่าง
ค่ะ
แต่ว่าบนพ่อสงสัยว่ามันมันจะมีตัวเก่านำไหม
บน
บน
ตัวใดล่ะพ่อ
แต่ว่าศูนย์ต้องติดมานำนะ ตัวหนึ่ง
อืมงวดนี้
ถ้าพ่อให้สี่หกศูนย์ไปจังซี่ไหม
อ๋อ ตัวเก่ามา
แม่นให้ให้เป็นสามตัวแต่ว่าเป็นสี่หกศูนย์ไปจังซี่นะ
อ๋องวดที่แล้ว
งวดนี้ล่ะ
งวดบ่แม่นงวดที่แล้วกะอันมันมีหกก็มีสี่
งวดที่แล้ว มันมีสี่สี่หกมันบ่
ค่ะ
หมายเพราะว่าที่ตัดออกไปมันเหลือสองตัวเอาศูนย์มา
อืม
ให้มันเป็นสี่หกศูนย์ไป
สี่หกศูนย์งวดนี้ให้สี่หกศูนย์
แม่น
สี่หกศูนย์
สามตัวแคนๆ
ครับ
เลขเมื่อยเลขวิ่ง
ได้บ่ค่ะ
งวดนั้นเบิ่งในคลิปก็ได้พ่อก็บอกเลยเด้
ว่า
เลขบนกับเลขล่างมันสิมาตัวเดียวกันเพราะว่าแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
คนสิบ่ถือเลขเพราะว่าจังซี่
อืม
เพราะว่าบนมันก็มาที่สี่แม่นบ่
ค่ะ
เอิ้นบนก็มาสี่สี่หก
นี่กดแม่รถห้องเลขทะเบียนรถหยังล่ะบัดนี้พี่น้อง
หนึ่งห้าสี่สอง
เออ เพราะมันออกแล้ว
ห้าสี่สองเลขทะเบียนรถอยู่ซื่อๆก็ร้อง
ประเด็นเนาะทะเบียนเนาะวะ
อ๋อรถที่เขามาอยู่หน้าโรงเรียน
เนาะ
เออ
น่ะ
ไม่รถฉันนี่แหละ
เนี่ย
รถทีมงานเฮานี่แหล้ว
มันลองดีมันลองดี
เนี่ย
รถทีมงาน
รถทีมงาน
มันลองดี
ทะเบียนรถอะไรคะ
หนึ่งห้าสี่สอง หนึ่งห้าสี่สอง
นั่น นะ
แต่ว่าก็ก็คือดอกพ่อกับป้าสิให้อยู่สี่สองสองสี่นี่ก็เด่นเด้อีหลี
นี่
สามตัวตัวยังกับพ่อ
สี่สองสองสี่นี่ก็เด่นเด้
ครับ
บ่เกี่ยวกับรถห้องมันบ่นี่
บ่เกี่ยว
โอ้
แต่ว่าพ่อสิให้ไว้พ่อสิให้ไว้สองคู่
เขาเห็นมาตรงกัน
บ่ได้เตรียมกับอันเจ้าที่ตัวนี่
บ่ บ่
ค่ะ
คือคือเด่นเติบอยู่สี่สองสองสี่นี่
อืม ค่ะ
แต่ว่าสี่หกศูนย์นั่นพ่อให้ไว้บน
สี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์ไม่
แม่น
สี่หกศูนย์
ให้ไว้บน
ค่ะ
สี่หกศูนย์บน
แต่ว่า คันถ้าถ้าสมมติว่าสี่หกศูนย์บ่มานี่มันก็สิเป็นสี่สองสองสี่ใช่ไหม
อืม
อันนี้พ่อก็ยังให้ไว้อยู่เพื่อเพื่อกันมันพลาดนะมันเด่นเด้เลขเด่นเติบเด้เลขสี่สองสองสี่นั่น
สี่หกศูนย์ สี่สองสองสี่ว่ะพ่อ
แม่น
อืมอัน
ให้กลับไปนำตัวตัวนั้น
ค่ะอย่าลืมกลับแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อ่าเป็นตัวเลขของคุณพ่ออุดมเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาผู้ใดเบิ่งก็อาจจะมีโชคนะคะเพราะว่าจับหมุนเอา
แต่ว่า สามตัวสามตัวนี้คันคันมีอันนั้นหนึ่งพ่อเบิ่งใหม่ก่อนเพราะว่ามันยังบ่เบิ่งสูตรบนแต่สูตรล่างเพราะว่าหลักสิบเก้าไปเลย
ค่ะสูตรล่าง
จับเก้าไปเลยสูตรล่าง
ตัวใดก็พ่อ
รูดเก้า
ตั้งแต่เก้าพ่อมักแท้ๆน่ะมันเก้าหนึ่งเก้าสอง
ค่ะ
รูดเก้า
แต่ว่าจับจับหลักเก้าหลักสิบไปเลยนะ
อืมหลักเก้าหลัก
อาจจะ เป็นฮอดเก้าเจ็ดก็ได้เพราะว่าเจ็ดกับเก้ามันบ่มานำกันเลยเด้บาดกันมามันสิมานำกันไปจังซี่นะ
อืม
แต่ว่าพอว่าให้ให้รูดจักหน่อยเลขท้ายมันสองตัวนะเห็นว่าข้อเคยบอกไปว่าเก้าสองออกเก้าหนึ่งนะมันก็พลาดทั้งที่บ่ให้ตัวอื่นนี่ให้หลักสิบ
ค่ะ เอาเอาเน้นๆตัวเดียวได้ป่ะพ่อ
หลักสิบตอน เน้นๆตัวเดียวนั่นคือเก้าสอง
ล่าง เก้าสองมันบ่ค่ะ
เก้าสองเก้าหนึ่งนี่แหละ
อันนี้ล่าง
คือใกล้กันเนี่ยล่างน่ะล่างเฉพาะล่างเลยเด้
ล่าง เก้าสองเก้าหนึ่งเฉพาะล่างเนาะค่ะเนาะนะคะ
แม่น
อ่า
บน
บนก็
หกสี่ศูนย์
สี่หก
สี่หกศูนย์
หรือสี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์แล้วก็สี่สอง
สี่หกศูนย์
บนนี่จะเป็นสี่หกศูนย์แล้วก็สี่สองสองสี่แม่นบ่พ่อ
สี่หกศูนย์ แต่ว่ากัน เอฟ ซี ผู้เพิ่นมีเงินแหน่ก็จับตัดเอาเพราะว่างวดก่อนผ่านไปแล้วพ่อจับ คนเดียวโพด ตัวบนนั่นไหม
แมนแมนค่ะเจ๊ตังก็ว่าอยู่โอ้ยเลขพ่อถ้าแมนคือผู้ใดเบิ่งแล้วหมุนเอานี่คือได้
เออ แต่ให้จับได้ส่วนนี้พ่อ พ่ออยากให้เอาหกศูนย์ศูนย์หกไปที่ ถ้าสองตัวนะ
ถ้าสองตัวบนพ่อเน้นชุดใดค่ะ
ชุดอันนี้ หกศูนย์นี่ล่ะ
เอาหกศูนย์
แมน
อ๋อ
เอาหกศูนย์นี่ล่ะ
ค่ะ สามตัวสี่หกศูนย์
ครับ
เน้นหกศูนย์
แมน
มาบน นะคะแล้วก็อันสี่สองนี่ก็กันไว้พ่อมาพ่อ
สี่สองนี่กันไว้เด้มันเป็นเลขพ่อสูตรในสูตรพ่อนั่นล่ะ
อ๋ออยู่ในสูตรคือเก่า
คาคานบ่มาสูตรนี่มันก็สิมาสูตรร้องคือยัง หนึ่งสี่หนึ่งพ่อร้องไว้เห็นบ่
ค่ะ
นั่นล่ะ มันสิคือกันล่ะ อันนี้คือกันกับสามตัวก็คือ ห้าสี่สอง ก็ได้ อันสามตัว
อ๋อ สามตัว
แม่น
สามตัวตัวใดเนี่ยพ่อ
ห้าสี่สองห้าสองสี่นี่
อ๋ออันนี้เป็นตัวกันแม่นพ่อพ่อ
ถูกกันแต่ว่าพ่อให้สองตัวสี่สองสองสี่ไว้
อ๋อค่ะใช่ละผู้เขียน
มัน มันมาได้อีหลีเด้นี่กูสิพ่อตกกันเด้นี่
ค่ะ เอาแอดมินเขียนเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งใหม่กันนะ
สามตัวบน
สามตัวบนเด่นก็คือสี่หกศูนย์
เด่น สี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์
ครับ
รองห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
มันจะมีสี่คือเก่าล่ะเลขตัวหนึ่ง
ข้างล่างให้วิ่งเก้าหลุดเก้าเนาะ
เน้นหกศูนย์กับสี่สองเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่ารูดเก่ากัน มีเก้าหนึ่งเก้าสองล่ะมันเด่นอยู่
อืมอันนี้เป็น
แต่ก็บ่อยากให้ว่า หลักสิบนี่คือเลขเก้าไปเลยเด้ให้เลขเก้าไปเลยเด้หลักสิบ
ค่ะ
ล่างนะ ให้ว่าเก้า เก้าหนึ่งเก้าสองนี่มันตัวเด่นนะ
ค่ะ อ่ะ
เห็นมีเงินให้คนรูดเลยเนาะ
ครับ
ผู้ใดที่ติดตามคุณพ่ออุดมนะคะในงวดที่ผ่านมาเนาะ เอ่อกะ พ่อจริงๆพ่อบ่ได้ให้หลายเพียงแต่ว่าพ่อมาบอกตัวเด่นตัวเน้นนี่มัน เฮาอาจจะบ่ได้เขียนลงเนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะมัน คือ มันมันก็บังเอิญเด้
ค่ะ
ตอนที่พ่อบ่ได้ลงไปมันเป็นหยังจังตรงคักแท้นะ
ค่ะ
แต่ว่าพอลงไปปึ๊บสี่มาสองตัว ปกติมันสิมา
ค่ะ
มันมาถือเด้เก้าสามหนึ่งมันบ่
ค่ะ
เก้าสามหนึ่งสี่สี่หกนี่
ค่ะ
มันมาสามตัวแล้วแต่ว่ามันมีสี่มากันพ่อว่าโอ้ยเสียดายว่าจะสั่น เอฟ ซี ก็ถือเพิ่นโทรมาก็หลายเด้
งวดนี้เป็นจะได้งวดนี้ให้ เอฟ ซี เอาไหมมันบ่
ให้เอาไหม
ให้จับไหม
จับไป
มันมันแล้วมันบ่พ่อ
แต่ว่า แต่ว่าสูตรมันนั่นมันมีอยู่สองงวด
พอแล้วถือเลย
แล้วถือ
พ่อถือจะหน่อยส่ง
พ่อถือให้แน่ค่ะ
สูตรกัน ตรงๆนั้นมีอยู่สองงวด
ครบอยู่พ่ออุดม
เลขคุณพ่ออุดมเด้อ
อ่ะเอ็นซ้ำนั่นละพ่อพอดี
ตามนี้ป่ะครับ
ครับตามนี้เลยเนาะ
พ่อซ้ำนั่นละ
อันนี้
เพิ่มเติมตัวนะครับ
อ่า
ถือว่าครับพ่อแบบนี้แล้วบ่
แม่นแม่นแม่นของจีเลย
อ่าโอเคพอสำนันละนิ่งๆพ่อเดี๋ยวซูมหาเด้อ
ตัวนี้ตัวนี้มันก็กลับกันแล้วเด้เนาะกลับกันแล้วนี่สี่สองสองสี่
ครับ
แต่ว่าคุณพ่อบอกว่าเพิ่นเน้นหกศูนย์เด้อบนพี่น้อง
ให้เพิ่นตัดเอาเอง
เอ่อให้พี่น้องฟังแล้วก็ให้จับเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่า
อันนี้อันนี้มันมีแต่เลขบนบ่แม่นบ่
ครับ
เลขล่างไม่ตัวใดครับ
เลขล่างพ่อ
หกสอง
ให้เก้าเด้
โอ้ ให้ให้ให้วิ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้าสอง
วิ่ง
วิ่งเก้าหลักสิบ
อ่าพ่อเขียนเพิ่มจักหน่อยให้พี่น้อง
เดี๋ยวผมจะเขียนเพิ่มนะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับเนาะ
อ่ามันมันเป็นบนนี่ซุ่มนี่
ครับผม เก้าหนึ่งเก้าสอง
เก้าหนึ่งเก้าสอง
ข้างล่าง
แต่ว่าก็ครับ
อ่านะคะท่านผู้ชม
ครบเนาะ
ครับ
ก็จะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ
มาแล้วล่าง
ครับ
ครบแล้วค่ะ
ช่วง
ดูแคป
สรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชมอ่ะพอโอเคพอพอดีจ้ะเดี๋ยวซูมให้
กล้อง ให้เชียง นั่นละ
เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะคะว่าเป็นตัวเลขนะคะ
งวดที่แล้วคุณพ่ออุดมให้หกสี่หนึ่งนะครับ
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะนี่เด้อนี่สี่หกศูนย์นี่
คุณพ่อมั่นใจสุดๆตัวไหนน้องมวล
สี่หกศูนย์ มั่นใจสี่หกศูนย์
นี่ล่ะ สี่หกศูนย์นี่
มั่นใจ
ครับ
มากเลยโอเคครับสี่หกศูนย์นะครับ
คุณพ่อ
คุณพ่ออุดมเนาะ
สี่หกศูนย์นะคะพี่น้องหางเดียวเม็ดเดียวสำสำหรับชุดบน
สองตัว สองตัวบนไปกลับนี่หกศูนย์ศูนย์หก
พ่อเข้าเจ้าเขียนให้เบิดเลยบาทนี่พี่น้องคือสิบ่พลาดดอกเจตังว่าอันเห็นบ่สี่หกหกสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่หกศูนย์ศูนย์หกบ่ถือก็สิว่าจังไดเนาะบาดนี้พี่น้องค่ะถือว่าพ่อ
บนเด้อบนเด้อนี่นี่
บนบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยของพ่อนะ
ค่ะ อ่ะ
ล่างอยู่ไสล่ะล่าง
ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เก้าหนึ่ง
ล่างอยู่ข้างบน
ล่างอยู่ข้างบนครับ
อยู่ข้างบนเนาะ
บนอยู่ข้างล่างนะครับ
เก้าสอง
ล่างใช่ไหมข้างบน
ล่างเขียนไว้ข้างบนอ่าล่างเขียนไว้ข้างบน
เออ
บนกันไว้ข้างล่าง
บนใช่ไหมข้างล่าง
มีเงินรูดรูดหลักสิบเก้าเด้อ
ข้างล่าง
พ่อแอดมินคือสลาดแท้
ล่าง
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่
รูดเก้าเลยนะคะ
แต่ล่างเป็นบนเด้อเอฟ ซี เด้อ
อ่ะคุณพ่ออุดมมั่นใจตัวไหนครับอีกครั้งครับ
ล่างเป็นบน
ให้ให้ไปอันเก้าสี่มันออกสี่หกเนาะล่าง
ค่ะพ่อ
ให้ไปเก้าอันสองออกเก้าหนึ่ง
นั่น
ไม่ได้หลายตัวเด้อเหรอ
ฟังฟังพี่น้อง ค่ะ
ล่างอ่ะงวดนี้
งวดนี้
นี่ละสองตัวนี่ละเด่นน่ะเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองล่างอ่ะ
ล่าง ค่ะโอเคพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ
เพื่อของสลากเพื่ออย่างนี้เงินเพื่อไปแน่นล่ะเนี่ย
อ๋อค่ะพ่อ
เพื่อมันเปิ้นไปตัวท้ายเพิ่นนี่
อืมสองตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
สองคู่นะคะอ่ะพี่น้องใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
บ่ถือแต่คนบ่ซื้อเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
โศกๆมันมันสุกคน
แม่น <laughs>
บ่ถือแต่คนบ่ซื้อ
แม่น
บางคนนะบ่ได้เบิ่งเขาซิมซื่อๆก็ถือพี่น้องอ่า
หกสี่หนึ่งครับ
อัน งวดก่อน
ครับหกสี่หนึ่ง
พ่อก็ให้อันเอฟซีเป็น
ถ้าใครตัดสองตัวก็น่าจะโชคดีนะ
ศูนย์งวดมันออกศูนย์สองไหม
สี่หก สี่ครับ
ค่ะอ่าเฮงๆรวยๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
พ่อให้ไป พ่อให้ไปศูนย์สองศูนย์สองห้าไปจับให้แล้วสองห้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม